เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปแก้ปัญหา บอนสีใบเหลืองไม่แทงหลอดใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งใบเหลืองก็จะมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ อย่างเช่นใบแก่ก็เหลืองแต่ถ้าเหลืองหลายๆใบพร้อมกัน อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ใบเหลืองจากการขนส่งก็อาจจะเกิดจากการห่อแน่น และมีความร้อนทำให้ใบเหลืองได้ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปก็ทำให้ใบเหลืองได้ ใบเหลืองจากการขาดน้ำ รดน้ำแล้วดีขึ้นแสดงว่าขาดน้ำนะครับ โดยสาเหตุที่พบในวันนี้ ที่ทำให้ต้นไม้ใบเหลือง สังเกตเห็นไว้ว่าจะมีความชื้น ในดินสูงหรือดินแน่น ระบายน้ำยาก วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆคือ ตัดใบส่วนนั้นทิ้งไปจากนั้นเว้นการรดน้ำไปสักระยะ แล้วค่อยกลับมารดน้ำใหม่เมื่อดินแห้ง โดยสังเกตหากหน้าดินแห้งก็ทำการรดน้ำได้ แต่ถ้าดินยังแฉะก็ควรรอก่อนนะครับ วันก่อนผมพบว่ามีใบเหลืองนะครับ แล้วผมก็รอดูสังเกตอาการอีกวันสองวันก็จะเจอแบบนี้ครับ ใบแห้งเลยนะครับ แล้วไม่มี ไม่มียอดแทงขึ้นมาใหม่ แล้วสังเกตรากก็จะมีรากเน่าด้วยนะครับ
Oh no!
ส่วนในกรณีนี้ผมจะรื้อดูรากเขาและเอาใบเก่าออกให้หมด แล้วก็ทำความสะอาดหัวเปลี่ยนดินฝังปลูกใหม่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ทำการขุดหัวน้องเขาขึ้นมาก่อนนะครับ แล้ว ค่อยๆทำการแกะดินแยกออกจากหัวบอนสีนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดก็จะช่วยให้มองเห็นหัวและรากน้องเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าน้องเขามีรากเน่า และกำลังมียอดใหม่ ขึ้นจากหน่อใหม่นะครับ ให้เราทำการเคลียร์รากที่เสียทิ้งไป โดยใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์ตัดนะครับ ตรงนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะครับ โดยผมจะตัดตรงจอมทิ้งไปครับ เพื่อเร่งให้เขาเกิด หลอดใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าฝั่งบริเวณเขี้ยวเขาจะแย่งกันขึ้นมา ถ้าเราตัดจอมไป ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเร่งการ เจริญเติบโตของบอนสีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราทำการเคลียร์รากที่เสียทิ้งไป โดยสังเกตรากที่เป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ รากที่มีความเปื่อย ให้ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ บางทีหากรากมีความเปื่อยมาก ก็สามารถใช้มือดึงทิ้งได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการแช่น้ำยากันรากเน่านะครับ ไม่มีก็ใช้ปูนแดงก็ได้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ช่วงนี้ผมก็ทำการเตรียมดินลงกระถางนะครับ โดยดินที่ใช้ก็มีส่วนผสมดังนี้นะครับ หนึ่ง ดินหมัก หนึ่งส่วน ผสมใบก้ามปู หนึ่งส่วน ผสมใบมะขาม หนึ่งส่วนนะครับ โดยทั้งหมดนะครับ ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมลงกระถางไว้รอเลย เมื่อถึงเวลาก็นำหัวบอนสีที่เราทำการแช่น้ำยาไว้มาฝังดินปลูกได้เลยนะครับ โดยให้โผล่ส่วนที่เป็นหลอด เหนือดินนะครับ แล้วก็เติมดินกลบบริเวณหัวบอนสี จากนั้นก็นำมาไปไว้ที่เดิมได้เลยนะครับ ตรงบริเวณ ที่วางบอนสีตรงนี้นะครับ ตอนเช้าเขาก็จะโดนแสงแดดตอนเช้านะครับ เมื่อเวลาผ่านไป สองสาม วัน หลอดที่น้องเขาโผล่ขึ้นมาก็เริ่มจะมีใบอ่อนออกมาให้เห็นกันแล้วนะครับ ถ้าดินแห้งเราก็สามารถรดน้ำได้นะครับ และหลังจากนั้นอีก สองสาม วัน ใบอ่อนของน้องเขาก็เริ่มกางใบให้เห็นแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ วิธีนี้ง่ายไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ ไม่มากก็น้อย ผมสิพบ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ